Overprice ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าเราจ่ายแพง แต่มันน่ากลัวเพราะเราไม่รู้ว่ากำลังจ่ายเกินคุณค่าของตัวสินค้านั้นหรือเปล่า บอกก่อนนะว่าอันนี้ไม่ได้พาดพิงแบรนด์ไหนเลย พูดโดยรวมแบบทั้งสังคม รู้ไหมว่าทำไมต้องพูดคำว่า overprice บ่อยจังเลย ความหมายของมันคือราคาที่แพงและแซงคุณภาพกับรสชาติของสินค้านั้นๆ อ่ะ บางทีเราก็จ่ายเพราะว่า story ของมันถูกไหม เราอาจจะมองข้ามในส่วนของวัตถุดิบไปด้วยซ้ำอะเหตุผลที่บอกว่าถ้าผู้บริโภคสนับสนุนสินค้า overprice มันส่งผลอะไรบ้างใช่ปะอนาคตมันจะทำให้สินค้าแพงขึ้น แต่คุณภาพอะไม่โตตาม เวลาคนขายของเขาก็มองว่า เอ้า ฉันขายแพงก็ยังมีคนซื้ออยู่ และยิ่งไม่มีใครรีวิวแบบตรงๆ real ๆอ่ะ มันก็ไปกันเรื่อยอ่ะ แล้วถ้าร้านอื่นเขามาเห็นว่าร้านนี้ขายแพงได้ เขาก็อยากขายแพงตามถูกปะ หลายคนคิดว่าถ้าเขาขายแพงมันไม่ได้ทำมาขายเรา ข้อนี้มันก็ถูกนะ มันแล้วแต่ผู้บริโภคและแต่พิจารณาเลย แต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่ามันไม่ใช่ความคุ้มค่าเชิงเหตุผลและปริมาณ บวกกับต้นทุนจริงอะ ก็อยากถามทุกคนเหมือนกันนะ ถ้าเป็นสินค้าปกติที่ไม่ฮิตไม่มีคนซื้อ เราจะเลือกซื้อกันไหม นี่ไม่ได้ห้ามทุกคนว่าไม่ให้ซื้อนะ แต่เราควรตระหนักและเข้าใจว่าเรากำลังจ่ายเพื่ออะไรอยู่ เพื่อ story ที่เราต้องการ หรือว่าเพื่อความคุ้มค่ากันแน่ แค่อยากให้ทุกคนนะเริ่มตระหนักและเข้าใจคำว่า overprice แบบจริงๆอะว่ามันคืออะไร มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปไหม แค่นั้นแหละ ผู้บริโภคทุกคนสามารถรีวิวและวิจารณ์ตามสิทธิ์ของผู้บริโภคได้เต็มที่เลย เพราะความเห็นของลูกค้าทุกคนมันมีค่ามากสำหรับร้านค้า และทางร้านก็สามารถนำ feedback นั้นนะไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ใจจริงเราอยากให้สังคมเริ่มตระหนักและกล้าพูดความจริงต่อความรู้สึกของตัวเองได้แล้วอะประมาณนี้อะ